ถ้าใครเพิ่งข้อเท้าพลิก อยากให้หายไว คุณภาพดี ให้กายภาพเบื้องต้นตามนี้ครับ ท่าที่ 1 ยุบบวม นั่งบนเก้าอี้ งอเข่า ส้นเท้าติดพื้น กระดกข้อเท้าขึ้นลงช้าๆ ทำ 20 ที วันละ 3 รอบ เราเรียกว่า ankle pumping จะช่วยให้เลือดไหลเวียนดี ยุบบวมไว ท่าที่ 2 นั่งท่าเดิมเลย คิดว่าปลายนิ้วโป้งเรามีปากกา เขียนเลข 1 ถึง 20 บนอากาศ เลข 1 ลากเลขเบอร์ 1 ตรงๆ เลข 2 ซิกแซก เลข 3 มี 3 แฉก เลข 4 ทำจนถึง 20 เลยนะครับ ทำวันละ 3 รอบ ช่วยให้เส้นเอ็นเรารู้ระยะที่เหมาะสม และท่าสุดท้ายเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อด้านนอก ลดการพลิกซ้ำ ให้นั่งท่าเดิม กระดกข้อเท้าบิดออกนอก ค้างไว้นับ 1 ถึง 10 วางลง ทำ 10 ที วันละ 3 รอบเช่นกันครับ นี่คือท่ากายภาพเบื้องต้น แต่อย่างไรก็ตามอาทิตย์ถัดไปหลังดีขึ้นแล้ว ก็จะมีการท่ากายภาพที่เพิ่มเติมมากกว่านี้ครับ